ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สะเทือนของจริงแข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยเจลีกญี่ปุ่นเลกที่ 2 แทนที่ชนาธิปสงกระสินนะโดยชนาธิปกำลังจะมาที่ไทยลีกโดยหนึ่งแข้งทีมชาติไทยกำลังจะไปญี่ปุ่นแล้วตอนนี้โดยล่าสุดทางเอกนิษฐ์ปัญญานารุกวันเดอร์คิสของเมืองไทยนะฮะกำลังจะเป็นนักเตะคนต่อไปในการลุยศึกเจลีกลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นนั่นคือความฝันของเขาที่อยากจะไปเล่นที่ญี่ปุ่นอีกสักครั้งก่อนที่เขาจะตัดสินใจไปจากมาที่เมืองทองในครั้งนี้และโอกาสเข้าใกล้ความจริงเมื่อถูกเรียกตัวจากทางอุระวะเรดเป็นหนึ่งใน3นักเตะทีมชาติไทยบินไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของอุระวะเรดที่ประเทศญี่ปุ่นกว่า2สัปดาห์เต็มกระทั่งทางมาเซียส สกอซ่ากุนซือใหญ่แห่งทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียเรียกตัวเจ้าบุ๊กนะฮะเอกนิษฐ์ปัญญานักเตะไทยเพียงแค่หนึ่งเดียวเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวแล้วตอนนี้เกิน 80% แล้วหากทุกอย่างลงตัวเราจะเห็นนักเตะไทยรายต่อไปย้ายไปสู่เวทีเจลีกของญี่ปุ่นในช่วงเลกที่ 2 เดือนกรกฎาคมนี้ เป็นว่างานนี้ผมก็ถือว่าดีใจกันด้วยนะฮะเอกนิษฐ์ปัญญาที่ว่าจะมาตั้งนานแล้วก็ได้ไปจริงๆนะครับผมงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะชัวร์ 100% ตอนไหนกันแน่ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับบทสรุปทีมสุภโชคคอนเซซัปโปโรพบกับทางซากาโดสึนะ โดยการที่ทางคอนเซซัปโปโรนะฮะต้นสังกัดญี่ปุ่นของสุภโชคสารชาตินรุกทีมชาติไทยบุกไปเยือนถิ่นซากาโดสึศึกฟุตบอลเจลีกลีกสุดของทางญี่ปุ่นแมตช์ที่ 17 ของฤดูกาล 2023 ยิงสดจากญี่ปุ่นส่งตรงจากสนามเอกิอาเอเรียลเอสเตทสเตเดียมทางช่องสยามสปอร์ตโดยในวันนี้นะครับผมช่วงเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาของประเทศไทยปรากฏว่ามิชามิเฮโรเปโตวิชส่งชื่อสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของเราออกสตาร์ทในรายชื่อม้านั่งสำรองรอเป็นทีเด็ดในครึ่งหลังซึ่งอัพผลครึ่งแรกเนี่ยคอนเซซัปโปโรนำซากาโตสึอยู่ 1-0 เกมนี้มิชาส่งสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยลงสนามอย่างรวดเร็วหลังซุโยชิโอกิอากาชิวะได้รับอาการบาดเจ็บโดยคอนซาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากทางโทยะนากามุระเข้าสู่ครึ่งหลังเริ่มครึ่งหลังได้เพียงไม่ถึง10นาทีโทยะนากามุระคนเดิมมาทำเข้าประตูตนเองให้ซากาโดสึตามตีเสมอซัปโปโรเป็น 1-1 จบเกมคอนเซซัปโปโรนั้นเสมอซากาโดสึไป 1-1 สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยลุ้นลงสนามกับคอนซะพบกับทางเซเลโซโอซาก้าวันที่ 24 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายนะฮะที่นัดนี้ไม่ชนะแต่ก็ยังดีกว่าแพ้เพราะว่านัดนี้เสมอนั่นเองครับก็ฝากไปให้กำลังใจสุภโชคสารชาติกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนศึกฟุตบอล AFC U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย U17 ปีที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2023 โดย 4 ชาติที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลก U17 ปี วันนี้ทางเรานั้นจึงมารวบรวมสิ่งที่ต้องรู้ก่อนชมศึกฟุตบอล AFC U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2023 ในครั้งนี้ โดยทาง AFC U17 ปีอาเซียนคัพไทยแลนด์ 2023 รอบสุดท้าย ตามที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ในวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม และมี 16 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขัน โดย AFC U17 ปีเอเชียนคัพนี้หรือว่าศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปี เป็นการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนระดับสูงสุดของทวีปเอเชีย เริ่มจัดตั้งครั้งแรกเมื่อปี 1956 ที่ฮ่องกง ซึ่งผู้ชนะการแข่งขันจะถือว่าเป็นแชมป์ของภูมิภาคทวีปเอเชีย โดย 4 ชาติที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชน U17 ปีในครั้งนี้ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 ซึ่งงานนี้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายในปี 2023 หลังจากที่ประเทศบาห์เรนถอนตัวจากการยืนเป็นเจ้าภาพเนื่องจากทางสถานการณ์โควิด -19 โดยก่อนหน้านี้ไทยนั้นเคยเป็นเจ้าภาพรายการนี้มาแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง และเคยผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกเมื่อปี 1997 ที่อียิปต์และก็ 1999 ที่นิวซีแลนด์นะ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 เข้าแข่งกันที่ไหน โดยฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย U17 ปีประเทศไทย เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม จะใช้ 4 สนามแข่งขัน ประกอบไปด้วยราชมังคลากีฬาสถาน ธรรมศาสตร์สเตเดียม ปทุมธานีสเตเดียม และก็ชลบุรีสเตเดียมในการแข่งขันในครั้งนี้ ใครเป็นโค้ชทีมชาติไทยชุด U17 ปี ในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 โดยทีมชาติไทยชุด U17 ปีนั้นมีพิภพอ่อนโม เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน เป็นอดีตตำนานกองหน้าทีมชาติไทย กัปตันทีมชลบุรี FC กว่า 14 ปี และก็เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ยิงครบ 100 ประตู ในศึกไทยลีก โดยทีมชาติไทยชุด U17 ปี อยู่กลุ่ม A ร่วมกับทางเยเมน มาเลเซีย และก็ทางสปป.ลาว AFC U17 ปี หรือฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 มีประเทศอะไรบ้างสำหรับการแข่งขันครั้งนี้จะมี 16 ชาติเข้าร่วมการแข่งขัน ประกอบไปด้วยไทยที่เป็นเจ้าภาพ ญี่ปุ่น มาเลเซีย กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย เยเมน เวียดนาม ออสเตรเลีย ทาจิกิสถาน อิหร่าน อุซเบกิสถาน เกาหลีใต้ จีน อัฟกานิสถาน อินเดีย และก็ทางสปป.ลาว ซึ่งผลการจับสลากแบ่งกลุ่ม ฟุตบอล AFC U17 ปีในครั้งนี้นั้น ก็กลุ่ม A จะเป็นไทย เยเมน มาเลเซีย สปป.ลาว กลุ่ม B จะเป็นเกาหลีใต้ อิหร่าน อัฟกานิสถาน กาตาร์ กลุ่ม C จะเป็นทาจิกิสถาน ออสเตรเลีย ซาอุดิอาระเบีย และก็จีน กลุ่ม D จะเป็นญี่ปุ่น อินเดีย เวียดนาม และก็อุซเบกิสถาน โดยรายการนี้จะหา 4 ชาติที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ให้เป็นตัวแทนทวีปเอเชีย ไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลก U17 ปี โดยจะมีการหาเจ้าภาพกันอีกครั้งในครั้งนั้น ส่วนโปรแกรมของฟุตบอลทีมชาติไทย U17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2023 ซึ่งทีมชาติไทยชุด U17 ปีจะเก็บตัวฝึกซ้อมที่ยามาโอกะฮานาสกะอะคาเดมี่เป็นเวลา 1 สัปดาห์ ก่อนจะเข้าทัวร์นาเมนต์ และหลังจากนั้นจะเข้าสู่การเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายอย่างเต็มตัว โดยโปรแกรมของฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบแบ่งกลุ่มมีดังต่อไปนี้ วันที่ 15 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกาไทยพบกับทางลาว วันที่ 18 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกามาเลเซียพบกับทางทีมชาติไทย และวันที่ 11 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกาไทยพบเยเมน โดยกันนี้สามารถซื้อบัตรเข้าชม AFC U17 ปีหรือว่าชิงแชมป์เอเชียได้ที่ไหนนะครับ ซึ่งบัตรเข้าชมการแข่งขันทุกคู่ทุกสนามจะเปิดขายพร้อมกันในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยสามารถซื้อบัตรเข้าชมออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.ticketmajor.com หรือซื้อที่หน้าสนามในวันแข่งขันก็ได้ ซึ่งบัตรนั้นราคาจะมีอยู่ที่ 100 120 และ 150 บาทสำหรับทางสนามปทุมธานีสเตเดียม และสนามธรรมศาสตร์สเตเดียม สนามราชมังคลากีฬาสถาน และก็ชลบุรีสเตเดียม ราคา 120-150 บาทสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายทุกนัดที่ทีมชาติไทย U17 ปี ลงทำการแข่งขันจะถ่ายทอดสดทางช่อง True ID ให้รับชมแบบฟรี ครบทุกคู่ทางช่อง ID Station หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน True ID และเว็บไซต์ True ID รวมไปถึงชมผ่านทางกล่อง True ID TV เช่นเดียวกันนะ วันนี้นะครับก็เป็นนั้นว่าก็ไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ เอาได้ยังไง AFF เลือก 2 สนาม ลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน U23 ปี โดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเลือกใช้สนาม PTT Stadium และสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง ลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน U23 ปี รอบแบ่งกลุ่ม โดยการนี้ธนศักดิ์สุรประเสริฐอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ออกมายืนยันสนามที่จะใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รอบแบ่งกลุ่มที่ประเทศไทยถูกเลือกให้เป็นเจ้าภาพ โดยมีการเปิดเผยนะว่า AFF จะใช้สนาม PTT Stadium และสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง จัดการแข่งขัน ซึ่งทาง Sport Fight ผู้เป็นดูแลสิทธิประโยชน์ของสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียน ได้เข้ามาตรวจทานเป็นที่เรียบร้อย พร้อมยืนยันสามารถจัดการแข่งขันได้ สำหรับทางทั้งสองสนามนั้นจะใช้จัดศึกชิงแชมป์อาเซียนU23 ปีรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนในรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศจะมีการหาสนามใหม่กันอีกครั้งในภายหลัง เนื่องจากในรอบสำคัญจะมีการใช้ VAR ซึ่งอาจจะย้ายไปทำการแข่งขันที่สนามชลบุรีสเตเดียม ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งในครั้งนี้ ก็ฝากไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ